สอนหนูหน่อย หนูไม่เคยไม่เคย ไม่รู้เรื่องเลย กับอีกคำว่ารัก มีไหมใครสอนให้หนูรู้จัก
น่ารักมากนะคะ
จะรัก
เอาภาพมาให้นะคะเนาะแม่แม่รับชมนะคะ น่ารักมากเลย ว้าว ให้ภาพบรรยายเด้อจ้ะ รอชมรอชมวันนั้นนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดวิวกำลังปังมากเลยตอนนี้ น่ารักเนาะ เอ้า <laughs> นี่ ดูไปยิ้มไปนะจ๊ะ หมอดูหมอใจ ให้ภาพบรรยายนะคะ คลิปนี้อาจจะให้แม่แม่ เอฟ ซี รับชมไปพร้อมกันนะคะ เอฟ ซี ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ <laughs> ลุ้นๆค่ะนะคะ ยอดวิวกำลังปังมากตอนนี้นะคะแม่แม่ช่วยกันไปรับชมเยอะๆนะจ๊ะ อยู่ไปยิ้มไปนะคะ สวยหล่อน่ารักนะคะ น่ารักทั้งสองเลย หมอดูหมอใจ สำหรับคลิปนี้ยาก็เอาความน่ารักของลูกชายแห่งชาตินะคะ น้องอุ๋งอิง แล้วก็ลูกชายไลอันของเรา หมอดูหมอใจ น่ารักจังเลย ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ สวัสดี